นี่คุณวัน ทำไมเดือนนี้โรงแรม แอล เค ที ไม่มีกำไรเลย รู้งี้ผมไม่ซื้อหุ้นก็ดี
แต่ก่อนที่จะซื้อวันเช็คดีแล้วนะคะ ว่าโรงแรมได้กำไรเดือนละเกือบล้านทุกเดือนเลยค่ะท่านประธาน
จริงเหรอ
ใช่ค่ะท่านประธาน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเข้าไปดูที่โรงแรมเอง
ได้ค่ะท่านประธาน
คุณพ่อครับ ผมได้ยินมาว่าผู้จัดการโรงแรมพูดจากับลูกค้าไม่ค่อยดี บางครั้งก็หาเรื่องที่ยึดเงินค่าประกันของลูกค้า แล้วก็จัดงานเลี้ยงไม่ได้เรื่องเลยครับคุณพ่อ
จริงเหรอ
ครับ
ถ้างั้นพ่อคงต้องไปดูด้วยตัวเองแล้วมั้ง
ผมว่าเดี๋ยวผมไปเองดีกว่าครับเพราะที่นั่นไม่มีใครรู้จักผม
แต่พ่ออยากไปเห็นกับตา พ่อจะได้จัดการได้ถูก
ถ้างั้นเราก็ไปด้วยกันทั้งคู่ โดยที่ไม่มีใครรู้จักครับทำบุญทำทานให้คนยากคนจนหน่อยนะครับ
ขอเศษเงินให้คนยากไร้ด้วยนะครับ
ขอเศษสตางค์หน่อยนะครับ
ทำบุญทำทานหน่อยครับไม่กินข้าวมาหลายมื้อแล้วนะครับ
สงสารพวกเราด้วยนะครับ
แล้วถ้าออมเขามีญาติมาล่ะครับคุณแม่ ผมก็ต้องแต่งงานกับออมนะสิครับ
ฝนไม่ยอมนะคะ เพราะว่าแม่รับปากกับฝนไว้แล้ว ว่าจะให้ฝนจดทะเบียนสมรสกับพี่วอ ไม่งั้นฝนจะเอาเรื่องที่พี่วอทำฝนทองนะคะ
ใจเย็นๆสิหนูฝน แม่ก็แค่หลอกเอาเงินมันเฉย
ยังไงคะคุณแม่
ก็คุณแม่เขาให้ออมจ่ายค่าจัดงานแต่งทั้งหมดแสนสอง ซึ่งจริงๆแล้วถ้ายกเลิกงานก็จะต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ แล้วพี่ก็ได้ทำเรื่องแจ้งยกเลิกงานไปแล้ว ก็เท่ากับว่าแสนสองที่จัดงาน พี่กับแม่ก็ได้เต็มๆ
ๆใช่จ้ะ แล้วอีกอย่างออมก็ไม่มีญาติอยู่แล้ว แม่บอกว่าถ้าไม่มีญาติมาในงาน งานแต่งก็จะไม่เกิดขึ้น และจะยกเลิกงานทั้งหมด แล้วแม่ก็จะให้วอบอกออมว่าทางโรงแรมเขายึดเงินทั้งหมดไปแล้วด้วย เขาไม่คืนให้ แค่นี้เราก็สบายแล้ว หนูก็จะได้เงินครึ่งหนึ่ง แม่ก็ได้เงินครึ่งหนึ่ง และหนูก็จะได้จดทะเบียนสมรสกับพี่วอแวร์
ทำบุญทำทานคนยากคนจนหน่อยนะครับขอเศษเงินซื้อข้าวหน่อยนะครับ
สงสารพวกเราด้วยนะครับ พวกเรายังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
ขอเศษเงินด้วยนะครับ
แม่ขอไปทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยหน่อยลูก ไปไปไปถ่ายรูปให้แม่หน่อย
ค่ะ
ครับ
สงสารคนยากคนจนหน่อยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
มาถ่ายรูปกับฉันหน่อย เร็วสิมาถ่ายรูปกับฉัน ว้ายอย่ามาใกล้ฉันสิ
มาครับคุณแม่ พร้อมนะครับ
ถ่ายเดี๋ยวนะลูกถ่ายสวยๆนะ
หนึ่งสองสาม อีกลูกนะครับ ยิ้มครับยิ้ม หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับแม่
ไหนๆแม่ขอดูหน่อยสิว่าสวยไหม
นี่ครับคุณแม่
ไหนดูสิอุ้ยสวยอะนี่สวยสวย
ทำไมหน้าคุ้นๆจัง
ส่งให้แม่ด้วยนะลูกแม่จะเอาไปอวดเพื่อน
ครับคุณแม่
โอ้ยสวยมากเลยลูกดูเป็นคนใจบุญเป็นนางฟ้านางสวรรค์
ไปกันเถอะค่ะ
ไปลูกไปไปวอไป
ครับ
นี่แหละสาเหตุหลัก สงสารเจ้าสาวคนนั้นจังเลยนะครับ
อย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเลย เอาเรื่องของเราก่อนดีกว่า
ครับคุณพ่อ
อะไรนะคะ ยกเลิกงานแต่ง
ใช่ ก็เธอไม่มีญาติมาเธอไม่ให้เกียรติลูกชายฉัน ฉันก็ไม่ให้ลูกชายฉันแต่งงานกับเธอ
งั้น หนูขอเงินค่าจัดงานแต่งคืนด้วยค่ะ
เรื่องอะไรล่ะ ปกติผู้หญิงก็ต้องเป็นคนจัดงานแต่งอยู่แล้ว
แต่ฉันไม่ได้แต่งแล้วนะคะ
ที่เธอไม่ได้แต่งเพราะเธอไม่ให้เกียรติลูกชายฉันนะพวกฉันไม่ผิด แล้วทางโรงแรมเขาก็ไม่คืนเงินให้ด้วย
แต่พี่วอเขาเป็นผู้จัดการนะคะเขาก็คืนได้นี่คะ
ไม่ได้ เธออย่ามายุ่งกับหน้าที่ของลูกชายฉัน ไปออกไปจากที่นี่ได้แล้วไป
มองอะไร ไปสิ
ทำบุญทำทานหน่อยนะครั
ช่วยเหลือคนยากไร้หน่อยนะครับ
บ
คุณครับ ทำบุญทำทานหน่อยไหมครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันเพิ่งโดนแม่แฟนยกเลิกงานแต่งมาค่ะ สาเหตุเพราะว่า ฉันไม่มีญาติมางาน
ไม่ใช่นะครับ
งั้นฉันไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าคุณมีญาติมาร่วมงาน เขาจะจัดงานแต่งเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
น่าจะใช่นะคะ
ถ้าอย่างนั้น ผมกับพ่อ จะไปเป็นญาติฝ่ายเจ้าสาวให้คุณเองครับ
มิว
ช่วยเขาเถอะครับพ่อ ผมสงสารเขา
แต่พวกเราไม่ขอทานนะ แต่งตัวแบบนี้เขาไม่ให้เข้างานหรอก
เรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอกค่ะ ขอแค่ลุงยอมช่วยหนู
นะครับพ่อ ช่วยเขาเถอะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ฝนมาช่วยแม่แกะสิลูก
ค่ะ
คุณแม่คะ ญาติของหนูมาแล้วค่ะ
เหรอ ญาติที่ไหนของเธออีกล่ะ
ญาติของหนูจากหนองชะอม เขาเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ค่ะ
คุณแม่คะ สูตรราคาแพงด้วยค่ะ
เป็นไปไม่ได้ เอ๊ะ ฉันว่าแกหน้าคุ้นๆนะ ว้ายอย่ามาใกล้ฉันสิ
มาครับคุณแม่ พร้อมนะครับ
ถ่ายเดี๋ยวนะลูกถ่ายสวยๆนะ
หนึ่งสองสาม
ฉันจำได้แล้วแกคือขอทานคนเมื่อเช้านี่
จริงด้วยค่ะคุณแม่
นี่เธอกล้าเอาขอทานมาหลอกฉันเหรอ
แล้วถ้าฉันบอกว่าฉันไม่ใช่ขอทานล่ะ
ถ้าแกไม่ใช่ขอทานแล้วแกจะเป็นใคร
คุณพ่อของผม ท่านคือประธานบริษัทครับ
ถ้าแกเป็นประธานบริษัทฉันก็คงเป็นนางฟ้าบินได้ละมั้ง <laughs> บิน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  <laughs> บิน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  <laughs> บิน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 
คุณแม่ครับ ทำอะไรเหรอครับ
วอ มาช่วยกันดูหนังหน้าขอทานสิลูกมันบอกว่ามันเป็นประธานบริษัท
ผมจำได้แล้วครับคุณแม่ ท่านคือประธานบริษัทคนใหม่จริงๆครับ
จริงเหรอลูก
ใช่ ผมขอไล่คุณวอ ข้อหาโกงเงินบริษัท
ฮะ ไล่ออก
ใช่ คุณได้ยินไม่ผิดหรอก
แล้วเงินมัดจำของคุณออมที่พวกคุณขอคืน ผมโทรไปบอกเลขาผมแล้วนะครับว่าให้ระงับไว้ แล้วให้คืนกับลูกค้าที่ชื่อคุณออมสินเท่านั้น
ฮะได้ไงอ่ะแล้วแบบนี้พี่บอลจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงลูกของเราล่ะ
เออ
อ้าวพี่วอ ไหนบอกว่าเป็นพี่น้องกันไงคะพี่วอหลอกออมเหรอ
เออคือ พี่ไม่ได้หลอกออมนะ
เชิญพวกคุณออกไปจากที่นี่ได้แล้วไปสิ หรือจะเรียกรปภ
ไปครับไปครับไป
ไปลูกไปไปเลยไปไปฝนเร็วๆลูกไป
พี่วอเราด้วย
น่าเสียดายนะ งานแต่งน่าจะจัดต่อ
ผมก็ว่าแบบนั้นแหละครับคุณพ่อ แต่ตอนนี้มีแต่เจ้าสาว แล้วเจ้าบ่าวล่ะครับ
ก็แกยังไงล่ะ ถึงเวลาที่แกน่าจะมีเมียได้แล้วนะ แล้วหนูล่ะ รังเกียจลูกชายลุงไหม
เออ ไม่ค่ะ
อะหอมแดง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 อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป อะหอมแดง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 อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป เกิดละที่ศรีสะเกษแต่คนทั่วประเทศโหวตให้ชื่อ